สวัสดีครับน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีครับ
Channel Funova นะครับ วันนี้เราก็จะกลับมาแก้แค้นกันอีกสักครั้ง น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายของเราแล้วนะครับ
นั่น
ที่เราจะแก้แค้นนะครับ
แคน
เพราะว่าหลังจากนี้นะครับ เราก็จะเก็บตังค์นะครับ ไว้เปิดชุดหน้าแล้วนะครับ
ใช่
ซึ่งเอ่อจริงๆแล้วมันมาแล้วนะในข้อมูลเนี่ย
น่าสิ
เห็นปะ
เห็น
เห็นนะมันมี Darkness Abyss หรืออะไรสักอย่างเนี่ย Darkness Abyss เนี่ยชุดชื่อชุดหน้ามันมาแล้ว
อือฮึ
ซึ่งมันกำลังจะออกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเรามีทั้งหมด สี่สิบเก้า ซอง วันนี้เราเก็บมาเยอะพอสมควรนะครับ เป็น RebelClash เนี่ยทั้งหมด ยี่สิบเก้า นะครับ แล้วก็ที่เหลือรวมกันเนี่ย สามสิบ นะครับ ซึ่งวันนี้ปู่จะเปิดก่อนเลย สามสิบ ซอง แล้วปล่อยพี่ฟ้าเปิด
เอาเลย
RebelClash ทั้งหมดนะครับ
ได้
อ่ะ เรามาเริ่มที่ซองแรกก่อน อันนี้เป็นซองประจำเดือนนะครับ ซองประจำเดือนก็คือซองที่มาทุกเดือนไม่ใช่ <laughs> มามาแม้วันมามากนะครับลอง
ชัดเจน
เอาเป็นว่าซองนี้นะครับ มีสิ่งเดียวนะครับ ที่ยังใช้ได้อยู่ในปัจจุบัน นั่นคือสกายล่า
คือ
น้องยิมอะไรนะ
ยิมไฟอิง
ยิมไฟอิงนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันมีในอยู่ในชุด
ของ
RebelClash ด้วยนะ
อืม
แต่ว่าในชุด RebelClash เนี่ยมันจะมีแต่ใบธรรมดาไม่มี Full Art
อ๋อ
แต่ว่าอันเนี้ยเรายังมี Full Art สกายล่าอยู่นะครับ
ไปเปิดเลย
ไปลุย
อย่าทำได้เยอะ
อย่าถามเยอะ อย่าพูดเยอะนะครับ
ทำไมซองเมื่อก่อนมันแบบภาพ
ดูน่ารักเนาะ
มันมันดูฟุ้งฟิ้งจังเลย
ปุ๊บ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 นี่เป็นไง
อ่ะแบบ
Rocky Helmet นะครับ ไม่รู้จะรีกลับมาหรือเปล่านะครับ
อืมอืม
อาจจะมาจะมาครั้งที่หนึ่งนะครับ
ไปแล้ว
ไม่ได้อะไรเลยนะครับ
แม่แม่โอ้ย ดื้อดื้อ
นี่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 ยังได้ใช้จนถึงทุกวันนี้นะครับ Potion อันนี้แม่งภาคไหนก็จำไม่ได้แล้ว
my god ภาคห้าครับ
เออคือเคลดิโอ
ก็ไม่ก็คือเจนห้านั่นแหละ
gen ห้านั่นแหละ ก็คือ gen เพนกวินใช่ไหม
อืม ไม่ใช่จัด
อ๋อ gen ไอ้นี่จาโรด้า
เออพวกจาโรด้าน่ะ
เออ นี่
แล้วไหนอะ full art ไอ้นั่นน่ะ
นี่ไง
สกายล่า
อยากบอกว่าใบนี้ก็ยังใช้ได้อยู่
เอาจริงป่ะ
<laughs> มันก็คือ
เดี๋ยวนะ
ฮอป มันก็คือฮอปเฮาเอ่อทุกอย่างนั่นแหละใบนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ
อืม
ในอนาคตเนี่ยเขาจะเปลี่ยนชื่อการ์ดพวกนี้เหมือนกันฝ่า ไปเป็นชื่ออะไรไม่รู้สักอย่างอ่ะ
อืม
เป็นแบบ โปเกมอนคู่แข่งเลยวันนี้ไอ้ที่เทคก็มาไม่มีอะไรเลยครับ ใช้ใบนี้จั่วสาม นะครับโอ้ก็เปิดได้ว่ะ
เออ เออก็ได้ full art หนึ่งลูกว่ะ
เออได้ full art หนึ่งรูปนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ
เชลินปะเมื่อกี้
นี่สวิตสวิตสวิตตั้งแต่สมัยก่อนโบราณโบราณค่ำคือ แทน
บอก คือตอนนี้มันรู้สึกจะเป็นของ Gen ห้าทั้งหมดนะ
ใช่ใช่ก็จะเป็นพวก X Y เอ้ย Black White พูดผิด
ไง แบ็คไวสิ
พูดผิดพูดผิด Black White Black White เออ
นี่ไงนี่ไงมึงเห็นคิวเลมไหมเห็นจาโรด้าเนี่ย
นี่จาโรด้ามาแล้ว
จาโนวีมาละ
แทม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  เนียดนี่เป็นของเจนห้าไม่ใช่
แต้ม ไม่ไม่ไม่
เอ้ยไม่มีอะไรเลย
เอ้ย
เงียบ
กิฟ
แต่จริงๆเขาให้มาตั้งสิบเอ็ดซองนะเดือนนี้ถ้าเราใครเล่นครบแล้วนะครับ มันจะได้ทั้งหมดสิบเอ็ดซอง
ก็ลองไปเปิด ก็ลองเปิดเปิดดู
ใช่ ก็ลองเปิดเปิดดูนะเผื่อได้แบบผมนะครับ
เออแก
เผื่อได้แบบผมก็ถามจริงๆ ไอใบนั้นก็ไม่ได้เอามาใช้อยู่ดีนะครับแต่สกายล่าน่ะมันได้ใช้แน่ๆนะ
เอาไว้ดู
เพราะว่าความสามารถของเธอมันคือไอ้นี่เว้ยฟ้า
คือ
หาอ่าใช้ปุ๊บแล้วหา trainer card หา trainer card trainer card มันหาได้หมดเลยทั้งนี่ไง
อืม
นี่ไง นี่รูปรูปเก่า
อ๋อ
เนี่ย search your deck for trainer card
เมื่อกี้นิวเลยนี่
ใช่เราไม่มี
เออ
เรามีรูปใหม่นะเรามีรูปของ RebelClash แล้ว เออ
กำลังคิดอยู่ว่าถ้าเปิดมาเป็น
มันคือการหาเทรนเนอร์มันได้ทุกอย่างเลยฟ้าได้ทั้ง item ได้ทั้ง support ด้วยกันเอง
อืม
แล้วก็ได้ทั้งอ่า stadium ด้วย มันหาได้ทุกอย่างเลย
มึงไม่ มึงไม่มาแบบล่างล่างให้ครบล่างเลยวะ
เออ
แม่งมาล่างหนึ่งล่างสองล่างสามไม่มาล่ะ
ร่างสามยำมาเลย
อ้าวเหรอ
เนี่ยเรียงออกมาเดี๋ยวก็โผล่มาเดี๋ยวร่างสาม
โอ้ตายแล้ว
แต่ร่างสามเป็น rare นะ
อ้าวเหรอ
เออ โอเค หมดช่วงเก่าๆแล้วนะครับ นี่มา Cosmic Eclipse
เย่ อ่าแต่เมื่อกี้ก็เปิดคุ้มไปตั้งหนึ่งใบนะ
Cosmic Eclipse นะครับ เอ ดี พี ใช้ดีจึงบอกเพื่อนนะครับ
ป่ะ เอ ดี พี
เอ ดี พี ใช้ดีจึงบอกเพื่อน มาแล้วหนึ่งใบนะครับ
หนึ่งใบแน่
หนึ่งใบนะครับ
มามา
แต่ว่า deck นั้นเดี๋ยวก็จะจัด deck อยู่เหมือนกันนะ แต่ต้องรอชุดหน้า นี่นี่เป็นไงชีวิตจริง
นี่นี่นี่
เปิดยากยากนี่ Chaotic
นี่นี่ เกี่ยวพายุ
ชีวิตจริง เปิดยากโอ้โห
โห
ชีวิตจริง เปิดได้เพียบ
เป็นร้อยอันแล้ว
เออฮือนี่เฮ้ยไรจู
อ๋อดี
ในชีวิตจริงก็เปิดได้เพียบเหมือนกัน
ไม่ได้เพียบ ไม่ต่างกัน แต่ไอ้ไอ้เมื่อกี้เพียบกว่า
อืม
อีปลาน่ะ แต่ในเกมรู้สึกจะเปิดยากกว่าปะ
โอ้โหเพิ่งมี
อุ้ยโอ้โห my god ปู
เฮ้ย ซองนี้ trade ได้ ซองนี้ trade ได้
อ้าว
ต้องมาแรงๆ เอ ดี พี ใช้ดีจึงบอกเพื่อน โห มาทั้งลิเลียฟูลฟอร์ส มาทั้งเอลีโซฟเลย
เปิดมา
นี่ไงล่ะ ตัวนี้ก็ได้เยอะเลย
เออเอลเลตเป็นไงล่ะ
อ่า นี่มีสองซองนะครับ
อ่ามีเทได้หนึ่งอ่ะมีเทไม่ได้อีกหนึ่ง
ซองแรกนี่ยังไม่ต้องมาจิราชิ มาซองสอง trade ได้ แต่มันโคตรโม้เลยนะ คือแบบถ้าซองสองมันออกจิราชินี่ฮาเลยนะ
เนาะ นั่นน่ะสิ
เนี่ย เฮ้ย ตัวนี้ลูเกียนะครับได้ใช้นะครับ แต่เดี๋ยวหลังๆก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้ว
นั่นน่ะสิ
แต่ก่อนเอาไว้ตีตัวนู้นตัวนี้นะครับ
นั่นน่ะสินะ
เนี่ยแล้วอยู่ดีนะ เออ
อะไรนะไอ้นี่เมื่อกี้ที่พูดไปอ่ะ
จิราชิ นี่นี่นี่สามใบ
ช่างแม่ง อ่ะ
ไอ้สามซอง
อ่ะ
ซาเชียน ใช้ดีจึงบอกเพื่อน
อาเทียนใช้ดีจึงบอกเพื่อนเอาเงี้ย
แล้วมันต่างจาก
และนี่
เอ ดี พีตรงไหน
และนี่และนี่แกเปิดไปกี่ซองเนี่ย
ฮะ ก็ฉันเปิดหมดเลยทุกอย่างเลยที่ไม่ใช่
นี่แกเปิด
Rebel Cat อะ
อืมโอ้ย
ไปแล้วครับ ซองที่หนึ่งนะครับ แต่บอกเลยนะว่าชุด Sword Shield เนี่ยเราเปิดไปเยอะมากนะครับ แต่จริงเปิดจริงไปไปมาเปิดน้อยกว่าชุด
อืม
Rebel Cat อีกนะ โหแม่ง ขออีกทีนึง
กระต่าย
หมดแล้วเนี่ย
กระต่ายเต็มไปหมดเลย
หมดแล้วเนี่ย
อ่าสิ
หมดแล้วเนี่ย โนบิตะ โนบิตะ
เฮ้ยโนบิตะ
เออโอ้ย
อ๋อจีรันจิโน่ก็ได้อยู่
จิราจิโน่ก็ดีครับถือว่าเป็นตัวที่ได้ใช้นะครับ
อืม
ไปลุยฟ้ายี่สิบเก้าซองวันนี้แหละ หมาโบ
มา
วันนี้เราจะไม่เราจะไม่นี่แหละครับเราจะไม่ถือเคล็ดนะไม่พูดถึงมันไม่อะไรนั้นเราพูดถึงมันเลยเราอยากได้มันที่สุดแล้วนั่นคือหมาโบนะครับหมาโบอุ้ย
มาโบดักกับ อ่ะบอส กูว่า
สี่ใบแล้วบอสออเดอร์ครบแล้ว
กูว่าบอสบอสเนี่ยกับผัวกูเนี่ย รู้สึกมาบ่อยดี
เออ อยากให้ในชีวิตจริงไม่รู้ว่าชุดหน้าของภาษาไทยมันจะออกยากเหมือนในออนไลน์หรือเปล่านะ
นั่นน่ะสินะ
เฮ้ยมาว่ากอริลันด้า
ทำ
วี แม็ก ฟ้านู่นไอเนี่ยที่ฉันบอกอ่ะที่เอามาเล่นกับเด็กอ่าไอเนี่ยภูเขาไฟอ่ะ
อะไร อ๋อ
เนี่ยทำให้ท่าถอยเพิ่มสอง
อ๋อ อุ้ยชั่วร้ายจริงๆนะ
เออมันทำให้เราตีแรง
อ๋อมันเป็นนี่นี่เหมือง
เหมืองเหมือง
แหมกูเปิดกอริลันด้าได้เป็นไงเล่า
นี่ ไง
อะไรมันจะติดต่อกันขนาดนี้
ต่อเนื่องเลยฟ้าต่อเนื่องเลย
อ่าใช่ใช่
ปึ๊บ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 หมาโบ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 อย่างนี้เลยสามที
บู บู ตัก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 
มาหมาโบ
ผิด
ไม่มีเลยเงียบเงียบกิ๊บหมาโบ
กี้ แต่เมื่อกี้เราเปิด ติดกันสองใบเลยนะ
ใช่โอ้โห
โคตรโหด
capture สองใบโอ้โหมาว่ะไนเทลว่ะสามแล้วว่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
หมาโบว่ะ
วันนี้แหละ
วันนี้แหละหมาโบหมาโบ
บู
โบ
กูหอนจน
โบ
โอ้
อ่า
หมื่นมาเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
หมื่นมาเลย
แต่จริงๆแล้วตัวพวกนี้เราเปิดแบบธรรมดามากนะตอนนี้คือตอนนี้เราต้องมาบู
ใช่ กระต่าย
แม่งครบแล้วเนี่ยกระต่ายเนี่ยน่าจะสี่ตัวแล้ว น่าจะครบแล้วน่าจะเอาไปทำ deck ได้แล้วทำ deck ออนไลน์โชว์
อ้าวสกายลา
นี่ไงสกายล่านี่ไงมาแล้วนี่ไง
อ่า
ใบเดิมกับเมื่อกี้แหละ
อ่าใช่
เอ้ยเอ้ย
เอ้ยทำไมเราไม่เคยได้เหรอ
มันมันมันเป็นฟอย
อ๋อฟอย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 
เออถ้าไม่
ฟอยฟอยฟอย
ถ้าไม่แบบฟอยเราน่าจะได้ครบไปแล้ว
นั่นแหละสิอ้าวโซเนีย
โซเนี่ยเออ เออ แฟปปี้ มังกรแฟปปี้ครับเคยเห็นคนเอาไปจัด deck บ่อยมากเลยนะ
จริงเหรอ
เออมันถาม
มันเล่นได้เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน เอ้ยอยากได้พอดีเลย
เอ้ย ดักกระเป๋าอ่ะ
เรามีแค่สองใบนะนี่ใบที่สาม
ว้าว
ต้องการอีกใบหนึ่งจะได้ครบสี่พอดีจัด deck ดากะเพราเล็ก
อืม
ได้เออ
เออดักกระเป๋า
ไม่ตัวตัวใหญ่ไม่มาตัวเล็กก็ยังดีดากะเพราเนี่ย เฮ้ยมาอีกล็อกกี้ซิตี้วี
เฮ้ยเดี๋ยวเป็นไอ้นี่ด้วย
เออเป็น เอส อาร์ด้วย
เป็น เอสอาร์
เอาดิวะ
วันนี้กู
วันนี้แหละดวงดวงพี่ฟ้ามาแล้ววันนี้เละเทะแน่นอน
อะไรวะเนี่ย เละเทะมา
ต้องได้แล้วต้องได้แล้วต้อง อึ๊บไม่เอาไม่เอาตัวนี้ไม่เอาตัวนี้
ตัวนี้ตัวนี้กูจำได้ว่ามันมีมันมีในเด็ก
ตึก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 
ฮึบ
โอ้โห
ม
มาจะครบ deck อยู่แล้ว
คำถาม
ตอนแรกนี้นะตัวละแปดทุกวันนี้เหลือสี่แล้ว
อืม
วี Max เนี่ย
อืม
ไอ้นั่นก็แพงเอาแพงเอา ไอ้ไอ้หมาโบตอนแรกสองขึ้นไปสี่ตอนนี้แปด
อืม
ไอ้ Toxtricity วี Max ตอนแรกสิบสิบกว่าซองเลย แล้วก็ลดลงมาเรื่อยๆ จนตอนนี้เหลือสี่แล้ว ไม่มีไม่มี deck จะอยู่
นั่นน่ะสิ
Toxtricity วี Max เนี่ย
น่าสงสารจัง
มันเล่นยากอ่ะ
จริงๆ
มันต้องพึ่งเยอะเกิน ฮึบ โอ้โห
โอ้
บอสออเดอร์ไปที่ห้าครับ ภูมิใจนำเสนอ แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงช่วงไอ้นี่นะ ยังไม่ถึงช่วง trade ได้นะ ช่วง trade ได้มันกว่านี้เยอะ ฮึบ แม่งได้บอสนี่เราถือว่าเราเก่งมากอะเนี่ย เรามีบอสห้าใบแล้วเนี่ย
บอสสองใบ แล้วที
คือแม่งเกินแล้วอะ trade ไม่ได้ด้วย
กิมสนาวตัวนี้ก็
คืออยากจะ trade ได้นะโหถ้า trade ได้นี่รวยเลย
เออ กูว่างั้นเนี่ยคงรวยไปแล้ว
เออ แทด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 ไปเออเกียร์รอด
เอาคุณ อย่าเอาโมเดลมาตั้งเล่นสิ
เออ เกลียดเกลียดการที่มาจากโมเดลมากเลยอะคือแบบมันดูไม่ลงทุน แล้วเกลียดไอ้นี่ด้วยนะไอ้ไอ้ใบบนอะไอ้บูเบอร์ดูดิเด็กวาดเนี่ย
และ กุ๊ก รับไม่ได้จริงๆ
เฮ้ย ไอ้ มาแล้วมึง เย้ย ชนะแล้วโว้ยมาแล้วครับ แม่งเอ้ยเปิดไปกี่ซองวะเอาละครับผมจะได้อธิบายอีกทีนะครับความสามารถแรกนะครับคือใช้หนึ่งจี้นะครับ search Energy สายฟ้าสองใบนะครับมาติดโปเกมอนบน bench ตามใจชอบนะครับคือมันเป็นการ ใช้ปุ๊บแล้วก็ติดให้ปิกาลอมตาหน้าปิกาลอมตีหรือไม่ถ้าสองอ่ะมันบอกว่าตีสิบแล้วก็บวกเพิ่มสามสิบตาม Energy สายฟ้าที่อยู่ในสนามทั้งหมด
ได้แล้ว ได้
ได้แล้วได้แล้วโว
อยู่ดีๆน้ำตาไหล
้ย ได้แล้วไปเปิดต่อ
กู กูใส่
เอาสองตัวเลยถ้าสองตัวนี่คือจบเลย
โอ้โห
คือสองตัวนี่คือแบบ perfect
นี่เราหามากี่ครั้งแล้วเนี่ย
โอ้ไม่รู้แม่งกี่คลิปอ่ะโอ้เฮ้ยเล่นได้แล้วเนี่ย
เล่นได้แล้วลูก
เล่นได้แล้วเด็กเนี้ยเดี๋ยวมาแล้วเฮ้ยนี่เข้าสู่ช่วง
อ้าว
trade ได้แล้วครับแปดซองสุดท้าย
นั่นน่ะสิ
ช่วง trade นะครับช่วง trade นี้มันช่วงหน้าตื่นเต้นนะครับ ครั้งที่หนึ่งผ่านไปนะครับ
นี่ตื่นเต้น
บอสออเดอร์เลยบอสออเดอร์ full art เลยจะ trade แม่งสักสี่สิบซอง
โอ้ ขนาดนั้น
เอ้าจริง โอ้โห
โอ้โห
อะไรวะเนี่ยอย่างกับมันรู้ว่าช่วงนี้ trade ได้แล้ว
เออช่วงนี้เทรดได้แล้ว เอาเอาอะไรโง่ๆไป
ช่วงนี้เทรด เฮ้ยแต่วันนี้ดีใจนะครับได้หมาโบดีนะครับ เอ้
โอ้ย
ยคารามาเนโลนะครับ
เทรดได้ปะ
trade ได้ trade ได้แต่ว่าไม่ค่อยมีราคาเท่าไหร่ตัวนี้
เวน
ถือว่าแต่ก็ถือว่าเป็นตัวที่ธาตุมืดที่คนเขาอยากเล่นกันพอสมควรนะ
นั่นแหละสิ
เอ้ยไม่ใช่มึง
โอ้โห
ขอสักตัว
แอปเปิลมาเลยมะละกอเว้ย
ขอสักตัว คือโหตรงช่วงเทรดนี่ เงียบกริบเลยว่ะ
นั่นน่ะสิเหมือนมันรู้อะ
เหมือนบอกว่าเออไหนๆกูก็ให้หมาโบแล้วไม่ต้องเอาอะไรแล้ว
พอแล้วอะไรเงี้ย
โอ้โห โอ้โห
หมดแล้ว
โอ้โห ขอมาโบอีกตัวได้ไหมอะ
น่าสิครบ
มาโบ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  เฮ้ยมังกรครบแล้ว
อ้าวครบแล้วนี่
น่าเราได้ deck แล้วหนึ่งหนึ่ง deck นะครับอย่างน้อยเราก็จัดออนไลน์ให้เด็กๆดูได้แล้วหนึ่งหนึ่ง deck
เย้
เย่ deck มังเล็ก และบรรจบด้วยหมาโบตัวที่สอง
ปั๊บ
เรียบร้อย
หมดกัน
หมดกันนะครับอ่ะ
หนึ่งปั๊บป้า อ่ะอย่างน้อยก็ได้หนึ่งตัวแล้วว่ะ
เดี๋ยวนะ เอออย่างน้อยก็ได้หนึ่งตัวนะครับอ่า
ถือว่าไม่ได้สมบูรณ์แบบขนาดนั้นนะ
อืม
เพราะว่ามันต้องใช้สองตัวนี้
ใช่วันนี้เราได้หมาโบนะครับ เดี๋ยวดูวันนี้เราได้เท่าไหร่วันนี้หมาโบหนึ่งตัว น้องกระต่ายอ๋อเราเพิ่งมีมีใบแรกว่ะอ๋อเรามีแต่ V Max V Max มีสี่ตัวนะครับไม่รู้จะมีไว้เยอะทำไมนะครับ
มีไว้ทำไมเนี่ย
โอเคนี่หมาโบหนึ่ง
นี่ไง
V Max หนึ่งไอ้ V ธรรมดาหนึ่งนะครับ
นี่ดากะเพราครบแล้ว
ดอกกระเพราสี่ตัวครบแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปจัดเด็กนะครับ
อ่าแล้วก็อีแก่
อีแกะนะอีกตัวหนึ่งตอนนี้มีสามแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็มีอะไรอีกไหม
อ่า
สามนะวันนี้เปิดได้
ไอ้นี่ไงไอ้ไอ้ไอ้นั่นน่ะคามาคามานามานิโลอ่ะ
อ่าคาคาราเมโลนะครับสี่นะครับ
อืม
นี่นายเทลนะครับห้านะครับกอริลันด้า
อืม
V Max นะครับหก โอ้โหกอริลันด้า V Max จะครบแล้วเนี่ย อ๋อมีสองเซตพอดีเฮ้ยครบแล้ว
ครบแล้วเล่นได้
ครบแล้วก็คือต้องไปหาไอ้นั่นอย่างเดียว
อ่าใช่
หา อะไรนะ นัชชี่อโรล่านะครับ
อ่าอ่าน่ะไอ้ไอ้นั่นน่ะท็อกซิตี้
อ่าวันนี้อันท็อกซิตี้เอ๊ะวันนี้มันมาตัวเล็กด้วยวะไม่มาอ๋อมันวา
มารูปนี้
V Max สองตัว
ใช่ V Max สองแล้วก็รูปอาร์ต
ตัวเอสอาร์ หนึ่ง
แล้วก็รูปไอ้นั่นด้วย
รูปนี้ด้วยเหรอ
ใช่รูปนี้หนึ่ง
ใช่เหรอไม่น่าใช่ใช่
ใช่ ใช่ใช่
เหรอจำไม่ได้ละ
ฉันจำได้ใช่
อ๋อโอเคก็ถือว่าได้เยอะนะวันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ
เยอะเลย
แค่จริงได้หมาโบก็ประสบความสำเร็จมากแล้วครับ
อ๋อแล้วแกก็ได้ Full Art Trainer มาหนึ่งใบด้วย
อืมใช่
แบบงงๆ
มาแบบงงๆนะครับ
ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับใครเนื่อง ไข่เนื่องด้วย
ใช่นี่ไงติ้ง
เชริน
ดูรูปปกติดิ
โธ เชรินเอ้ย รูปปกติหนูมัน
ดูปกติดูหนูเหงามากเลย
หนูเหงาอะแต่ปกติเขาเป็นเด็กซึนนะ
ก็ ก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วด้วยนะ
เชรินดูซึนซึน
โอเคถือว่าวันนี้ประสบความสำเร็จนะครับ
มาโบเลยโบ
ได้หมาโบแล้วนะ
โบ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 
โอเคสำหรับคลิปวันนี้เราก็ขอจบลงตรงนี้เลยแล้วกันนะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยแล้วกันนะครับโอเคไว้โอกาสหน้านะครับตอนนี้ผมจะไม่เปิดแล้วสำหรับออนไลน์จะเก็บเงินยาวๆเลยครับรอชุดใหม่ออกแล้วผมก็จะดองตั๋วแล้วนะใครที่ยังไม่ได้เริ่มดองนะครับเริ่มดองตั๋วได้แล้วนะครับ
จ้ะ เริ่มดองเลย
โอเคครับวันนี้พวกเราสองคนลากันตรงนี้
จ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ